Three of Swords ความเจ็บปวดนะคะ ความเจ็บปวดในที่นี้ก็จะมีความรู้สึกว่าเกี่ยวกับบาดแผลในใจ บาดแผลในอดีตนะคะ ที่มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่วัยเด็กกับครอบครัว สิบถ้วย The Lovers นะคะก็จะมีความรู้สึกว่าตัวคุณเองนะได้ break cycle ตรงนี้แล้วนะคะ คุณอาจจะโตขึ้น แล้วก็รู้ว่าปัญหาของคุณบาดแผลทางด้านจิตใจของคุณคืออะไร และคุณพยายามที่จะเยียวยา คุณพยายามที่จะหาทางที่จะเข้าใจตัวเอง และเยียวยาจิตใจของตัวเอง คุณทำสำเร็จแล้วนะคะ หรือว่าคุณอยู่บนเส้นทางที่จะทำสำเร็จที่จะเข้าใจตัวเองมากขึ้น รักตัวเองมากขึ้น และหลุดพ้นนะคะจากความเจ็บปวดตรงนี้ ว่าความเจ็บปวดที่มันเกิดขึ้นนั้นมันไม่ใช่คุณแล้ว และมันจะไม่ affect หรือมันจะไม่มีอิทธิพลต่อชีวิตประจำวันของคุณ ในด้านการตัดสินใจ ในด้านความมั่นใจในการใช้ชีวิตและสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ ในเรื่องของคุณค่าในตัวเอง ในแต่ละวัน ก็จะมองว่าคุณได้เจอตัวเอง คุณได้เจอตัวตนที่แท้จริงของคุณมากขึ้น เป็นเวอร์ชันของตัวเองที่ดีขึ้นทุกๆวันนะคะ คุณเก่งมากๆเลยนะ The Sun นะคะ Inner Child ของคุณแฮปปี้มากๆ เก่งมากเลยนะคะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะที่คุณสามารถเยียวยาตัวเองได้ถึงขนาดนี้นะคะ และโกจะก็มองว่าทุกหมายหมายถึงว่าเราเองต้องมีอะไรต้องเยียวยาตลอดเวลานะ แต่โกจะรู้สึกว่าอะไรก็ตามที่มันเป็นบาดแผลที่มันลึกๆจริงๆเนี่ย คุณทำได้ดีมากๆ แล้วคุณรู้สึกเป็นอิสระ คุณรู้สึกมีความสุข Oracles วันนี้ก็ดีมากๆเช่นกันนะคะ มีไพ่ Spotlight The Sun I mean Sun and Sharing พอคุณได้เจอตัวเอง คุณทำความเข้าใจตัวเอง คุณได้เยียวยาตัวเองใช่ไหมคะ คุณรู้สึกถึงตัวตนที่แท้จริงของคุณ คุณรู้จักคุณค่าตัวเอง คุณให้เกียรติ คุณเคารพตัวเอง และคุณเองจะมีแสงออกมาจากตัวเอง มีออร่าออกมา พลังงานของ Sun แล้วก็ Spotlight นะคะ ตอนนี้คุณคือพลังงานนี้ พลังงานของความโดดเด่นแสงสว่าง แล้วก็การที่คุณเป็น authentic self ของตัวเอง การที่คุณเป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณ และคุณเองก็พร้อมที่จะแชร์ให้กับผู้อื่นด้วยเช่น